สวัสดีครับ ผมบิวตี้นะครับ วันนี้นะครับก็วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตอนนี้นะครับ ก็คือกล้องวิดีโอนะครับที่ ทะลุมิตินะครับ ข้ามยุคข้ามเวลามาจากยุค Y ทู เค มาปรากฏตัวอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่เคยผ่านยุค Y ทู เค มาเนี่ย ช่วงปีอ่ะผมตีเป็นเลขกลมๆเลยแล้วกัน ตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันห้า นะครับ ก็คงจะเคยเห็นกล้องที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยยังเป็นกล้องที่ใช้ม้วนเทปแบบ Mini DV ด้วยนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นม้วนเทป ม้วนเล็กๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราอัดคลิปลงในเทป Mini DV เนี่ย โทนภาพที่ได้เนี่ยจะเป็นโทนแบบวินเทจหน่อยนะครับ อ่ะแล้ววันนี้ผมก็จะรีวิวกล้องตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่ลง detail อะไรลึกมากนะครับ จะพูดถึงวิธีการ ใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าอัดคลิปยังไงแล้วก็ เวลาจะ playback ดูคลิปที่เราอัดลงในเทปเนี่ยทำยังไงนะครับ อ่ะโอเค กล้องตัวนี้นะครับก็คือกล้อง Canon นะครับ IXY DV M นะครับ หรือว่า Optura สองร้อย เอ็ม ซี นะครับ คือ Optura สองร้อย เอ็ม ซี เนี่ยมันคือชื่อรุ่นของกล้องรุ่นนี้เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันจะเป็นชื่อที่ใช้ขายในอเมริกานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น IXY DV M ก็คือมันจะเป็นชื่อที่ใช้ขายในญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนครับกล้องตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ เมนูอะไรต่างๆ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือตอนที่ผมเนี่ยเปิดกล้องตัวนี้ ครั้งแรกเนี่ย ผมเนี่ยโอ้โหโคตรเวียนหัวเลย แม่งเป็นภาษาญี่ปุ่นแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือผมเนี่ยต้อง ค่อยๆแกะทีละคำทีละคำนะครับ ด้วย Google Translate นะครับ กว่าจะใช้เป็นนี่ก็โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนะครับ อ่า จอกล้องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จอกลางได้นะครับ หมุนได้ อย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเรา หมุนจอมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย คือเราสามารถที่จะเอาไปถ่าย Vlog ได้แบบสบายๆเลยนะครับ คือยังไม่ค่อยเห็นใครถ่าย Vlog ด้วยกล้องที่ใช้เทป Mini DV นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องตัวนี้ไปถ่าย Vlog ดูนะครับ อ่า แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มต่างๆเนาะ คือตรงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันดีหน่อยตรงที่ว่ามันยังมีสัญลักษณ์ไอคอนที่ปุ่มต่างๆนะครับ คอยบอกนะครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ มันก็ช่วยลดความยุ่งยากลงไปบ้างนะครับผม อ่า แล้วกล้องตัวนี้เนี่ยมันก็ถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะครับ คือมันจะถ่ายภาพนิ่งลงใน Memory Card นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะใช้ Memory Card เป็นแบบ เอส ดี Card อย่างที่ใช้กับกล้องยุคปัจจุบันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเมมยุคปัจจุบันที่มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก หรือว่าหนึ่งเทราไบต์มาใส่กล้องตัวนี้เนี่ย มันไม่รองรับนะครับ มันเก่ามากแล้ว มันจะรองรับแบบพวกที่ความจุน้อยๆนะครับ อย่างเช่น แปด เมกะไบต์ หรือ สิบหก เมกะไบต์ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินไปมากกว่านี้ อ่า แล้วก็แบตกล้องเนาะ แบตกล้อง ก็จะใช้เป็นแบตรุ่นเดียวกันกับที่ใช้กับ อี โอ เอส สามร้อย ดี นะครับ ก็คือเป็นแบตรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบต บี พี ห้าหนึ่งหนึ่ง เอ นะครับ มันใช้ด้วยกันได้ครับ แล้วก็ไอ้ที่ใส่เทปจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นฝาปิดช่องใส่เทป เวลาเราจะเปิดฝาเนี่ย เราต้องดันสลักอันนี้นะครับ ดันไปข้างซ้าย ดันค้างไว้นะครับ แล้วก็ยกฝาขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถาดใส่ม้วนเทปเนี่ยจะเลื่อนออกมานะครับ แล้วก็แผ่นเหล็กตรงนี้จะยกขึ้น เนี่ยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนม้วนเทปเนี่ย เราก็ดึงม้วนเทปออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เทป Mini DV หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า คือถ้าเกิดว่าเราจะใส่ม้วนเทปเนี่ย เราต้องใส่ในลักษณะนี้นะครับ เราจะต้องใส่แบบนี้ นั่นนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถาดใส่ม้วนเทปเนี่ยก็จะเลื่อนกลับเข้าไปอย่างเดิมนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับผม ครับสำหรับการใช้งานกล้องนะครับสำหรับการอัดคลิปแล้วก็การเปิดโหมด playback เพื่อที่จะดูคลิปที่เราอัดลงม้วนเทปนะครับ ก็คือเราจะต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ คือมันจะเลื่อนเลยไม่ได้นะครับ เราจะต้องกดปุ่มสีเขียวค้างไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันล็อก คือการจับเนี่ยเราจะต้องเอามือสอดเข้าไปในสายอันนี้นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอียงลงมาอย่างนี้นะครับ คือตำแหน่งของนิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ปุ่มสวิตช์เปิดปิดพอดีเลยนะครับ แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงปุ่มซูมเข้าซูมออกพอดีนะครับ อ่ะ ก็เวลาเราเปิดกล้องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มสีเขียวค้างไว้แล้วเลื่อนขึ้นเนี่ย อันนี้คือการเปิดกล้องเพื่ออัดคลิป แต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มสีเขียวค้างไว้แล้วเลื่อนลงเนี่ย อันนี้คือเป็นการเปิดโหมด playback เพื่อดูคลิปที่เราอัดก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ ก็จะเปิดกล้องนะครับ โดยการเปิดไปที่โหมดถ่ายคลิปก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มสีเขียวเงี้ยค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้คือกล้องเปิดแล้วนะครับ แล้วถ้าเราจะอัดคลิปเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปุ่มโครเมียมตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอามือออกก่อนนะครับเพื่อให้มันสะดวก อ่ะโอเค อ่ะซูมก่อนนะครับ อย่างนี้ อันนี้คือเริ่มอัดแล้วนะครับ ซูมเข้าก็อย่างนี้นะครับ ซูมออกก็อย่างนี้ คือเรื่องการโฟกัสนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยมันจับโฟกัสอัตโนมัตินะครับเป็นแบบ servo ก็คือว่ามันจะโฟกัสแบบต่อเนื่องเลยนะครับ คือแพนกล้องไปทางไหนเนี่ยกล้องมันตรวจจับได้เนี่ยมันก็จะโฟกัสให้เราอัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้ซูมเข้านะครับผม เนี่ยนะครับแล้วก็ซูมออก ซูมช้าซูมเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับการ ทิ้งน้ำหนักที่นิ้วของเราด้วยนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเราจะหยุดอัดคลิปเราก็กดปุ่มโครเมียมเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้ อ่าคลิปก็จะหยุดอัดนะครับ และถ้าเราจะดูคลิปที่เราอัดเมื่อกี้นี้เราก็กด สวิตช์ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา ที่โหมด playback นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดอัดคลิปเนี่ยไฟตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมด playback เนี่ยไฟตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกรอเทปกลับไป ก่อนหน้านี้นะครับ กรอเทปย้อนกลับไปนะครับ อ่า กรอเทปย้อนกลับไปนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม stop นะครับเพื่อที่จะหยุดการกรอ อ่าอย่างนี้นะครับ พอเราหยุดการกรอแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ play เทปได้เลยเล่นเทปได้เลยนะครับอ่า อันนี้นี่คือคลิปที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกรอเทปเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปุ่มกรอได้เลย นะครับ กดค้างไว้ กดกรอได้เลยนะครับ ภาพมันก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ อย่างนี้ กรอย้อนกลับก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าภาพมันก็จะกรอกลับแบบเร็วๆเหมือนกันนะครับอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวผมกรอไปอีกช็อตหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ อัตราเฟรมของภาพนี่ ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ากี่เฟรมต่อวินาทีนะครับ เนี่ยนะครับผม อันนี้คือคลิปที่ผมถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะครับ กรอให้ดู เนี่ยนะครับ มันกรอย้อน กรอไปข้างหน้ากรอย้อนกลับข้างหลังได้นะครับ เนี่ยนะครับ เสียงที่ได้ยินนี่ก็ค่อนข้างที่จะชัดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ถือว่าแย่ อ่ะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือคลิปที่เราถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ
อันนี้คือเริ่มอัดแล้วนะครับ
และนี่ก็คือคลิปที่ถ่ายเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ที่ถ่ายให้ดู
ซูมเข้าก็อย่างนี้นะครับ ซูมออกก็อย่างนี้ คือเรื่องการโฟกัสนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจับโฟกัสอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบ servo ก็คือว่ามันจะโฟกัสแบบต่อเนื่องเลยนะครับ
เนี่ยนะครับ อันนี้คือเสียงที่ผมพูดเมื่อกี้นี้เลยนะครับ
คือแพนกล้องไปจุดไหนเนี่ยกล้องมันจับได้เนี่ยมันก็จะโฟกัสให้เราอัตโนมัตินะครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะ ไม่เล่นคลิปต่อแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม pause อย่างนี้นะครับ หรือว่ากดปุ่ม stop ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วเราก็ถ้าเราจะไม่ใช้กล้องแล้วเนี่ย เราก็ปิดกล้องได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ การใช้งาน อ่ะโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการรีวิวกล้องวิดีโอนะครับในยุค Y ทู เค ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ Canon IXY DV M นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองหามาถ่ายเล่นๆเนี่ย ก็แนะนำให้ลองไปหาตาม ตลาดนัดนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นพวกของถมวรจักรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเคยลองไปเดินมาแล้วมีขายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปที่คลองถมวรจักรได้นะครับ มีนะครับ อ่าโอเค ผมบิวตี้ก็ขอจบคลิปการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับ ถ้าคราวหน้ามีกล้องตัวไหนที่น่าสนใจอีกก็จะมารีวิวใหม่นะครับ หรือถ้าผมไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาลงให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ